ก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชม มาพูดคุยนะครับในส่วนของ วัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตแห่งวัดชลประทานราชดำริ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ก็ได้พระย่อยๆนะครับของหลวงปู่ฤทธิ์ มา ลงเอาไว้ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ พระย่อยๆของหลวงปู่ก็ บางท่านก็อาจจะเคยเห็นนะครับบางรุ่น นะครับรุ่น พระบางรุ่น บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เช่น ผมขอยกตัวอย่าง นางพญาหลวงปู่ฤทธิ์องค์นี้นะครับ นางพญาหลวงปู่ฤทธิ์ นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีตัวลอลึ นะครับ ตัวลอลึแล้วก็มีตัวภาษาไทยย่อนะครับตรงบรรทัดสุดท้ายนะครับ ย่อว่าว นะครับวอพนะครับวอพ ย่อมาจากวัดอินบุรพานะครับ วัดอินบุรพาเนี่ยเป็นวัดแรกที่หลวงปู่ฤทธิ์เป็นเจ้าวาดนะครับ อยู่ที่อำเภอกระสังก่อนที่ท่านจะย้ายมาอยู่วัดชลประทานราชดำริในปี 35 นะครับ เป็นสมเด็จ ที่ผสม ผง นางพญางิ้วดำลงไปนะครับผม ผสมผงว่านที่หลวงปู่หามาได้ในยุคแรกๆนะครับที่หลวงปู่ได้เริ่ม สร้างวัตถุมงคลนี่ครับผม ก็ถือว่า เป็นวัตถุมงคลยุคต้นยุคแรกอีกชิ้นหนึ่งนะครับของหลวงปู่ฤทธิ์ที่ ถือว่าหาชมได้ค่อนข้างยาก นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของราคาก็เล่นกันอยู่ที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยต้นๆนะครับผม 200-300 บาทตามสภาพความสวยนะครับถ้ามีบิ่นมีกระเทาะราคาก็ลดลงนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของนางพญา ส่วนเหรียญใบสาเกนี่ก็เป็นเหรียญยุคต้นๆนะครับ ที่เหรียญจะเขียนว่าหลวงพ่อฤทธิ์ รัตนโชโตนะครับเหรียญนี้ออกที่วัดอิน บุรพาอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นเหรียญ ที่จัดสร้างมาได้สวยเหมือนหลวงปู่นะครับเป็นเหรียญรุ่น ถ้าเทียบเป็นรุ่นแล้วเนี่ยก็น่าจะรุ่น 2เนี่ยครับ รุ่น2รุ่น3เนี่ยแหละครับ น่าจะจัดสร้างในปี2กว่าประมาณปี26นะครับผมก็ ถือว่า ราคายังไม่แรงมากแต่ก็น่าสะสมนะครับเพราะว่าหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ย ดังที่ผมได้บอกไปหลายคลิปนะครับว่าท่านเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ท่านเป็น ศิษย์ พี่ของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับผม ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาเนี่ยมาจากเกจิคณาจารย์แถวหน้าของภาคอีสานในยุคปัจจุบันในยุค ที่เรียกได้ว่า พระแถวหน้าของภาคอีสานทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หมุน หลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนา ต่างๆนะครับผมก็ถือได้ว่าหลวงพ่อฤทธิ์เนี่ยท่าน มีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็มีผู้ที่ให้ความยอมรับ ท่านพอสมควรนะครับผม มีเหรียญหนึ่งนะครับวันนี้มีเหรียญหนึ่งที่ อยากที่จะนำเสนอนะครับเป็นเหรียญที่กระผมเพิ่ง เช่าได้มานะครับผม เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยจะพบเจอกัน บ่อยครั้งนะครับ นานๆจะออกมาให้เห็นนานๆจะได้เจอกันทีหนึ่งนะครับผม เป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ลักษณะเนี่ยครับ อันนี้ไม่ต้องโฆษณานะครับเห็นแค่ ลักษณะเหรียญทุกท่านก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามี ความละไม้คล้ายคลึงกับหลวงปู่เป็นอย่างมากแล้วก็มีความสวยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะครับยันเศรษฐีใหญ่ จะสร้างในปี46นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าพูดไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่นับรุ่นนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นที่หาได้ยากที่สุดของหลวงปู่ก็ว่าได้นะครับหาได้ยากกว่ารุ่นแรกเสียอีกนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยจะได้พบเจอกันนะครับส่วนน้อยครับที่จะออกมาสู่ ตลาดส่วนน้อยนะครับที่จะ ได้มีคนนำมาปล่อยนะครับเพราะว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกะบล็อกแล้ว หรือการ ผลิตแล้วเนี่ยผลิตด้วยขั้นตอนพิถีพิถันมากครับตั้งแต่ขอบนะครับ ทำ ผลิตเดียวกันกับ โรงงานกระสาบที่เขาปั๊มเหรียญระดับประเทศเลยนะครับผม โรงงานกระสาบ เหรียญรุ่นนี้นะครับให้ชื่อว่า เหรียญรุ่นจิโกใหญ่นะครับเป็นเหรียญรุ่นจิโกใหญ่ของหลวงปู่ฤทธิ์นะครับผม ลักษณะทำละไม้คล้ายคลึงกับเหรียญจิโกใหญ่ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะครับผมมีความละไม้คล้ายคลึงกัน แล้วก็มีความสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าหาได้ยากนะครับปัจจุบันนี้ราคาเนี่ย ยังเล่นกันอยู่ที่หลักร้อยหลักร้อยปลายๆนะครับผม700-800-900 บาท นะครับถ้าท่านใดมีที่จะปล่อยเช่าบูชาก็ inbox มาขายทางFacebook นะครับแฟนเพจ Facebook ของศรีธนญชัยได้นะครับสภาพแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้ก็รับเช่านะครับผมเป็นเหรียญทองแดงธรรมดานะครับทองแดงผิวไฟ นะครับเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟที่ทำได้ มีความสวยสดงดงาม มีความละไม้คล้ายคลึงกับหลวงปู่นะครับแกะบล็อกนี่ไม่ว่าจะเป็นบล็อก ตา บล็อกริ้วจีวรบล็อก อาสนะเล็บนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยเขาแกะ มาได้ วิจิตรงดงามนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญยุคใหม่ที่สร้างได้สวยสดงดงามนะครับผม ก็ได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมนะครับ ท่านใดที่จะ เก็บ สะสมบูชาพระเครื่องนะครับก็ผมก็แนะนำเลยนะครับแนะนำ วัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตนะครับผม ปัจจุบันนี้ก็ ถามว่าหลวงปู่ ก็เริ่มได้รับความนิยมนะครับหลวงปู่เนี่ยได้เริ่มได้รับความนิยม ไม่ว่าจะเป็นจากเซียนพระในจังหวัดบุรีรัมย์เองหรือ จากต่างประเทศเนี่ยก็ได้ให้ความยอมรับหลวงปู่นะครับ ส่วนเหรียญย่อยๆพวกนี้ก็ ยังไม่แรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญนั่งพานหรือเหรียญก้นแหลม ก็ยังเล่นกันอยู่ที่หลักร้อยหลักสิบก็มี นะครับผมก็ได้ลงเอาไว้ ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมนะครับ